ปูปิดเถื่อนกูไม่ยังเห็นว่าอย่างโบเม่พาไปเที่ยวว่ะเดีเ๋ยวไปเที่ยวเห็นยังเดี๋ยวขึ้นโบไปสมัครวัดแน่นน้ำเพลินอาจารย์ขึ้นรับสมัครอยู่นั่นเออหล่อไปสมัครเบิงก็ได้ใหญ่เลยที่ไปโบไปสมัครน้ำเพลินเบิงหาเพลินรับ บ่ดินกันวะบ่ดินกันวะบัวอยู่บัวเตนอะไสมัครนม่ะาจารย์อ่ะนยไปส้วเล้วๆเยี่ยมเลาเขาไปหาอาจารย์อเด well. ียไปลุกลุกลุกลุ ่าาย์นี่กุญเนป้าๆพี่พานไปๆาๆต้นบัตร้หางกตัวพากันไบหยางควรต้อกันเบิร์ี่บอก โอ้ดีดีดีเพราะว่าปีนี้เป็นปีมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้า brushing. ช่องเจริญพระชนม์บำเพ็ญสาบบกบโกรอธซึ่งปีนี้ทางวัดสม,ยยม้งโลกใหญ่ของเข้าแต่จัดบวชเนรภาคลุลนอรเพื่อเะเริ่รมปเกีย่ยวบวกเฮาสิบวชทั้งเบิดที่บอกมีมูสิบวชน,นังอีกบ่เออไปสวดมูมาเด้อพวกเขาม,มีบุญบาสนาแล้วที่จะได้บวชจะเริ่มปเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจิดที่มัวเฮา มีภัยสิบวชดแน่เป็นส่วนงูมาสมัมความัว,เ,วเน่นเด้อหัวเข้าสวกวาดสนาดีมีโอกาสไปบวชเริ่มเกียร์แล้ได้บวชเป็นสมนเน่นในพระพุทธศาสนาต่อคุณแท่นพุทนมีพ,อมพ,อพ่อหีแม่่อบหรือว่าเป็นคุณพ่อหม่แล้วอราะนั้นบวชแล้วปฏิบัตินให้ดีเด้อค